อืมเอาเถอะ
ขอโอกาสค่ะพ่อท่าน
พอเอาเลย
เอ่อพอดีหนูว่าได้ดูเอ่อข่าวว่าตอนนี้สถานการณ์ที่อเมริกาผู้คนก็ออกมาแล้วก็มีบางคนเอาปืนแล้วก็มาชุมนุมกันค่ะก็เลยรู้สึกว่าไหนบอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแสดงว่าผู้คนเนี่ยเขาไม่ เอ่อ อยู่กับเสรีภาพซะจนเคยชินแต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าเวลาที่จะต้องแบบอยู่ในสถานการณ์เนี้ย คือไม่มีความอดทนอดกลั้นอะไรเงี้ยมันไม่มีเรื่องจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องไม่เหมือนบ้านเรา
คือถ้าจะมองไปแล้ว
อย่างเงี้ยค่ะ คืออยากให้พ่อท่านพูดถึง
เอออ้าวจุดนี้ ถ้าถ้ามองไปแล้วจะเห็นได้ว่า ไอ้ ไอ้ ธรรมชาติในความขี้กลัว ธรรมชาติในความขี้กลัวความระแวงของคน มันก็เลยเอาอาวุธมาถือมาอะไรใดมามารวมกันแล้วก็มาป้องกันตัวเองเพราะเหตุการณ์อย่างนี้มันมันกลัวมันโอ้โหใครมันจะไว้ใจใครได้วะ
มันจะยิงโควิดยังไงฮะโควิดมันตัวเล็กเหลือเกิน
มันโง่ไงมัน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 มาถือเนี่ยมันคือตัวมันรักษาตัวมันมันกลัวว่าจะอะไรมันจะไปภัยต่อตัว
ยิงโควิด
แล้วมันไม่รู้ว่ามันจะเอาปืนไปยิงโควิดได้ยังไงแต่มันก็คือว่ามันจะป้องกันตัวแล้วมันก็เลยนึกว่าไอ้สิ่งที่จะป้องกันตัวได้นี่ก็คือนี่แหละอาวุธ
ปืน
อาวุธยุทธภัณฑ์นี่แหละจะป้องกันตัวได้เพราะมันเป็นที่ที่มันสั่งสม โดยไม่รู้สึกตัวสั่งสมความ ว่าไอ้สิ่งที่ป้องกันตัวมันคืออาวุธ มันสั่งสมความรู้ตื้นๆอันนี้เอาไว้ไงมันก็เลยทำอันนี้
ของเราทำภูมิต้านทานตัวเอง่
อาของเรานี่มันกับกับว่า
ทำรั้ว
ถ้าเราป้องกันตัวนี่อาวุธของพวกเราเป็นบุญญาวุธสำคัญของเราเนี่ยคือเมตตา
เอออาวุธเป็นบุญ อืม
คืออปมัญญาพรหมวิหารสี่ นี่คืออาวุธของพวกเรา
อืม
เมตตากรุณาและลงมือทำและช่วยเหลือเลยแล้วก็วางใจอุเบกขา อย่างนี้เรามีอย่างไรมันจะเกิดการเมตตาเกื้อกูลช่วยเหลือได้เป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้มีประโยชน์ อย่างนี้นี่สุดยอดอาวุธเลยในโลก
อืมจะโควิดไทยเพื่ออาวุธคือพรหมวิหารสี่
ได้เลยอันนี้พรหมวิหารสี่นี่
โอ้
สู้อ่ะสู้โควิดได้เลยพรหม
วันนี้พ่อครูแจกอาวุธนะสู้โควิด
อ่า ธรรมาวุธสุดยอด
เออรับไปแจกต่อนะ
ธรรมาวุธสุดยอดเลยนะพรหมวิหารสี่เนี่ยสุดยอดหรือเรียกภาษาวิชาการว่าอัปปมัญญาสี่เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ทำมันนี้ มีได้ทุกคนมีไม่ได้ก็ต้องปลุกขึ้นตัวเองต้องปลุกให้มีเมตตาปลุกให้มีกรุณาทำขึ้นให้ได้
ต้องทำด้วยนะไม่ใช่แค่คิด
ต้องทำไม่ใช่เอาแต่ฝันเฟื่อง ไม่เอาแต่แต่ตรรกะคิดแต่เท่ๆไม่ใช่
พรหมวิหาร
พรหมวิหารสี่นี่
ประหารโควิด
นะพรหมวิหารประหารโควิด
เออ